เหรียญ50สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ15บาท 2,500 รับซื้อเหรียญละ1บาทค่ะ ความแตกต่างดูให้เข้าใจนะคะ 2,500 ค่ะ 2493 ค่ะ เหรียญ50สตางค์พศ2493ส่งมา183บาทค่ะ183บาทนะคะ ขายได้นะคะ ยอดเงินโอนไป 5,477 บาทค่ะ183บาทขายได้ 5,477 บาท เรื่องจริงค่ะ เหรียญ10บาทสตางค์ทอน4เหรียญ4พศนี้ขายร้านไหนก็ได้ร้านไหนก็รับทุกร้านค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ4เหรียญ4พศนี้รับซื้อทุกร้านแน่นอน ถามดูก่อนว่าร้านไหนให้ราคาสูงกว่าก็ขายร้านนั้นเลยค่ะ รับซื้อเหรียญครุฑค่ะเหรียญครุฑรับซื้อไม่อั้นรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อทุกชนิดราคาค่ะ10บาท50เก้าเหลี่ยม30 1บาท15บาทครุฑเฉียง8บาทครุฑตรง20บาทค่ะ เหรียญ5บาทครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ20บาทค่ะ2525นะคะเหรียญ5บาทครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะรับซื้อเหรียญละ30บาทค่ะ เหรียญรัชกาลที่9ค่ะเหรียญนี้สภาพผ่านใช้ไม่เยอะไม่ค่อยสวยนะคะแต่เป็นเหรียญผิดปกติค่ะกลับมาด้านก้อยนี่ค่ะเขาขวางนะคะ เหรียญนี้จะเรียกว่าพระเศียรขวางค่ะเป็นเหรียญรัชกาลที่9นะคะเหรียญนี้จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่ เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญค่ะครุฑบาท17 15บาทครุฑเก้าเหลี่ยม30บาทครุฑ10บาท2สีรับอยู่ที่50บาทค่ะครุฑตรงรับเหรียญละ20บาทค่ะเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อไม่อั้นรับซื้อไม่จำกัดค่ะท่านใดมีต้องการขายถ่ายรูปลงใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มีเหรียญนำเสนอมาให้รับชมอีกหนึ่งเหรียญค่ะเหรียญนี้จำไม่ได้ว่าซื้อมา200บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่10ปกติถ้าหมุนเวียนหัวขึ้นก้อยเขาจะต้องลงใช่ไหมคะแต่เหรียญนี้นะคะหัวขึ้นกลับมาด้านก้อยเขาแบบนี้ค่ะ เป็นขวางค่ะหัวขึ้นก้อยขวางนะคะไม่ถึงกับลงเลยแต่ก็ขวางก็ยังมีราคาแหละอย่างน้อยก็มี100ถึง200บาท เหรียญ10บาทกาญจนาเป็นเหรียญที่ระลึกปกติหัวขึ้นก้อยขึ้นค่ะไม่รับซื้อนะคะเหรียญนี้ผิดปกติค่ะหัวขึ้นแบบนี้พอกลับมาด้านก้อยเห็นไหมคะก้อยเขาลงเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดปกติค่ะมีราคารับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาทค่ะเหรียญผิดปกตินะคะรับซื้อ500ถึง 1,000 บาทค่ะ เหรียญกาญจนาผิดปกติค่ะ เหรียญ10บาทสตางค์ทอนมีมูลค่าถึง 1,000 บาทค่ะ10บาท2531ค่ะรับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาท เหรียญ1บาทมีมูลค่าถึง400บาทค่ะเหรียญ1บาทรับซื้อเหรียญละ400บาทค่ะ1บาทในสมัยรัชกาลที่6เหรียญนี้ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะท่านใดมีต้องการขายถ่ายรูปมาค่ะ 1 บาทขายได้ 400 บาทค่ะ เหรียญ 1 บาทนะคะ มีมูลค่าถึง 400 บาทค่ะ เหรียญ 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ รับซื้อราคาเริ่มต้นที่ 4 ซื้อเหรียญละ 30 ถึง 50 บาทค่ะ ดูเพียงพ.ศ. ค่ะ 2541 เหรียญ 10 บาทสตางค์ทอน 4 เหรียญ 4 พ.ศ. นี้ขายใครก็ได้ใครก็รับ รับซื้อทุกร้าน ร้านไหนก็รับ ร้านไหนให้ราคาสูงกว่าขายร้านนั้นเลยค่ะ ราคาร้านป้ารับ ตามราคาที่เขียนให้เลยค่ะ 1 บาท 5 บาท 10 บาท รับซื้อเหรียญละ 500 ถึง 1,000 บาทค่ะ 10 บาท ปี 253 เหรียญ 5 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะ จะมีแท้กับไม่แท้นะคะ สังเกตให้ดีนะคะ แท้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 30 บาทนะคะ ถ้าไม่แท้ค่ะ ให้ 10 บาทค่ะ รับซื้อเหรียญครุฑทุกเหรียญ รับซื้อไม่อั้น รับซื้อไม่จำกัด ท่านใดมีต้องการขายทัก เหรียญ 5 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะ 5 บาทเก้าเหลี่ยมแท้ รับซื้อเหรียญละ 30 บาท เน้นย้ำแท้ค่ะ รับซื้อ 30 บาท ขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ เหรียญครุฑบาท 17 มาทั้งสิ้น 300 เหรียญค่ะ 300 เหรียญ หน้าเหรียญก็คือ 300 บาท ขายได้ 4,500 บาทค่ะ 300 ขายได้ 4,500 รับซื้อเหรียญละ 15 บาทค่ะ